วันต่อวันด้วยพระคำ นำจากพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อที่เจ็ด หนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อที่เจ็ดกล่าวกับเราว่า แต่พระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่า อย่ามองดูที่รูปร่างภายนอก หรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา เพราะเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระยาเวห์ไม่ได้ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์ดู เพราะมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรจิตใจ และในหัวข้อนะครับที่อยากจะนำมาแบ่งปันจากพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อที่เจ็ด ให้หัวข้อว่า มองดูที่จิตใจ มองดูที่จิตใจ ในตอนนี้นะครับเราพบว่าซามูเอลได้เดินทางไปหาครอบครัวหนึ่ง ที่ชื่อว่าเจสซี เพื่อจะเจิมตั้ง ผู้ที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปต่อจากซาอูล เมื่อเจสซีและซามูเอลได้มองดู บุตรชายของเขา และดูว่าใครที่มีรูปร่างหน้าตาดี ใครที่มีร่างกายแข็งแรง ที่เหมาะแก่การเป็นกษัตริย์ พระเจ้าได้ทรงให้ซามูเอลได้ดูคนแล้วคนเล่า แต่ก็พระองค์ได้บอกว่ายังไม่ใช่คนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้ เพราะในสายตาของซามูเอล ในตอนเริ่มต้น และเจสซีเข้าใจว่า คนที่พระเจ้าจะทรงใช้ในการทำพระราชกิจของพระองค์ จะต้องเป็นคนที่ดูสง่างามด้วยรูปร่างด้วยร่างกายของเขา แต่พระเจ้าได้ทรงบอกกับซามูเอลครับว่า อย่ามองดูที่รูปร่างภายนอก หรือความสูงของร่างกายของเขา พระเจ้ามองดูที่จิตใจ พระเจ้ามองดูที่จิตใจ จนสุดท้ายครับ พระเจ้าได้ทรงเลือก บุตรชายคนหนึ่งของเจสซี คือดาวิด ดาวิดอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของเจสซี อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของ ซามูเอลตั้งแต่แรก แต่พระเจ้าได้ทรงเลือก ดาวิด เพราะพระเจ้ามองดูที่จิตใจของเขา จิตใจที่ยำเกรงพระเจ้า จิตใจที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระองค์จะทรงเลือกผู้นั้นเพื่อ ทำพระราชกิจของพระองค์ ดังนั้นหนุนใจเราทั้งหลายด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่บอกว่า มองดูที่จิตใจ วันนี้พระเจ้าบอกกับเราว่าพระองค์ทรงมองดูที่ จิตใจของเรา จิตใจของเราเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อเรา ยินยอมและพร้อมที่จะเชื่อฟังต่อน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์ทรงรู้จัก พระองค์ทรงมองดูที่หัวใจของเรา มองดูที่ท่าทีภายในส่วนลึกของเรา ดังนั้นหนุนใจเราทั้งหลายด้วยกันนะครับ ที่เราจะรักษาใจของเรา และดำเนินตามทางของพระองค์ต่อไป เพราะพระเจ้ามองดูที่จิตใจของเรา เพื่อเราจะเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าจะทรงเลือกใช้ในพระราชกิจของพระองค์ต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ